เปิดปมปัญหาของแต่ละธุรกิจผ่านมุมมองของสมาชิกในครอบครัว
ระหว่างที่ทำก็มีคอนฟ lict กันนะคะ ผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่ไว้ใจเราเพียงพอ แม่ก็จะพูดบอกว่าเนี่ยอย่าให้แบบคนคิดว่าเป็นลูกเจ้าของมาทำงานนะ
เรียนรู้หลักการดำเนินธุรกิจภายใต้วัฒนธรรมและความเชื่อของแต่ละครอบครัว
คุณยายผมค่อนข้างชัดเจนมากเขามาโรงงานทุกวันจนถึงอายุ 80 กว่า เขาไม่เคยไม่คิดถึงโรงงานเลย มันคือเสน่ห์ที่ปลูกฝังเรามาที่เราอยากจะกลับมาทำมันต่อให้มันเติบโต
เจาะลึกปัญหาที่พบเจอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยุคสมัยหรือข้อจำกัดต่างๆ
พอมาดูปัญหาลึกๆเนี่ยในความเป็นนักเรียนนะครับทีนี้เราจะเพิ่มยอดขายได้ยังไงคงไม่รู้ว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้างอย่างนี้เรายังเป็นบริษัทที่ค่อนข้าง โบราณ
เพื่อสรุปเป็นบทเรียนให้กับกิจการครอบครัวอีกจำนวนมาก ที่มีลักษณะคล้ายกันทั้งในประเทศและทั่วภูมิภาคเอเชีย
สาคิดว่าสาเห็นหลายธุรกิจนะคะที่ลูกเขากลับมาช่วยพ่อแม่สารู้สึกว่ามันอบอุ่นมากเลยอะ Family Support เป็นอะไรที่สำคัญมากอย่างตอนนี้ลูกสาทั้งสองคนก็ทำงานที่อื่นเขาก็มีความอยากจะประสบความสำเร็จในงานที่เขาทำที่อื่น <laughs> ซึ่งก็ทำให้เราเป็นห่วงนิดนึงว่าเอ๊ะแล้วเขาจะกลับมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ติดตามเรียนรู้เรื่องราวทายาทธุรกิจและธุรกิจครอบครัวได้ในรายการทายาท The Next Gen ทุกวันจันทร์ที่ 2 และ 4 ของเดือนค่ะ